สวัสดีครับ สวัสดีครับซาไกบ้านคำโคนสว่างครับผมมือนี้สิมาเกี่ยหมูครับผม อ่ะ ไปครับผมเกี่ยหมูได้อพี่น้องเด้อแล้วก็สิมาล่ำให้หมูฟังนะครับมือนี้ อ่าพวกครับทีมงานซาไกบ้านคำโคนสว่างพี่น้อง อ่ะ
เออ
เต้นเต้นโอ้ นี่น้องอ่ะ บรรยากาศตรงหน้าครับอันนี้หน้าพ่อหยวกกับหน้าแม่สีครับอ่า นี่ อ่ะมาถึงคอกหมูเรียบร้อยแล้ว โอเค ถึงคอกหมูเรียบร้อยแล้วเขาต้องแต่งตัวแต่งตัวกัน อ่ะ โอเค ปึ๊บโอ้โอ้ขี่ตมทางเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งตัวมื้อนี้ ได้รับเกียรติมา ล่ำให้หมูเมืองอ่า เอฟ ซี เอฟ ซี หมูแงนหมูแงนบันเทิงศิลป์แต่งตัวแป๊บนึงอย่าเห็นหูโม่หู ขออยากแต่งตัวครับ
พอยัง พอ
แต่งตัวกันแต่งตัวกันแต่งตัว
อะไรยังยังยัง
เออ <laughs> แต่งตัวให้หมูมั้ง
จ้า
สไตล์ซาไก่บ้านคนสว่างโอ้
จ้า
มาเปิดเปิด อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อ หมูสิตื่นวะเออ โอ้ยลืมบอกนี่มาว่ะ มาบัดนี้ โอเคครับ เดี๋ยว ตัดภาพเอาตอนตกแทนนี่ของของแม่ท่านครับเขาใส่ไหนรู้กันไหนที่บอก
เทเลยเทลงแม่เลยเทลงแม่เลย
โอ้ โอ้เท่ที่บอกโอ้
เทลงเลย
อ่ามาเกียร์หมูครับของแม่พันธุ์ โอ้แม่พันธุ์ต้องกินก้อนบ่
ว่า
พ่อยังไง
เอกกันนะ
อ่า
คุณแม่พันไง
เอาให้แม่พันธุ์ได้ไหม โอ้นี่ลูกหมูเนี่ย แท้แล้วลูกหมูอ่ะ
จ๊ะเอ๋
อ่า
เห็นกับหมูเนาะ
อ๋ออันนี้แม่พันธุ์
นี่นี่แกนะแกไปแกนี่ละ
นี่แม่พันธุ์หมดเนี่ย
ละ
โอ้ อ่ะ
เอา
สามถ้วย
เจ๊
ฮะ
เอากูนี่มาที่นี่
ไหนวะเนี่ย
เจ๊ลงน้ำทางเลยห้างนั้นเลยห้างหลายๆกูเนี่ยนี่นี่เจ๊เจ๊พี่มูพี่พี่ พี่คนละกู
แล้วนี่มันเหลืออยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวแม่เอง
โอ้มันต้องกินคนละแบบบอก
คนละแบบ นี่เล่นกูดำเลย
โอเค
ดำเลยลงไปห้างห้างนั้นเลย
ถอยถอยถอยใส่มือนี่วะ
ห้างความไม่รักกันละไงนั่นละ
เทใส่เนี่ย
โอ้ ฮัลโหล
ยิงความ
เท่หมดเลยป่ะ
เท่หมดเลย
อ่ะมาที่นี่ ครับผม เกียร์ก็กระจิร้องเพลงให้ฟังครับ สวัสดีครับซาไกบ้านบัวสว่างครับผม เต็ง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  เต็ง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  เต็งเต็งเต็ง เต็ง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 นางเมืองแต่ฟางที่ปะเขา เรียงราย น้ำตาไอละเฮส่วนหัวใจนั้นอยู่กับนาง ยามแต่เจ้า นั้นเป็นไป เป็นลายตาล อายเอินสั่งทางคืนกลับบ้านอย่าลืมอายเด้อ โอ้โหเอฟซีคุณน่ะ อ่ะ มือนี้มาเกี่ยงหมูครับ อย่าตีกันอย่าตีกัน ครับผม แค่นี้ซาไก่ก็พอใจแล้ว <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube กดแชร์กดไลค์นะครับซาไก่บันคนสว่างพี่น้อง
กดแต่ให้
จวดกดแต่ให้แน่เด้อ
กดแต่
กดแต่หรือกดไลค์ โอ้กดไลค์กดแชร์อ่าโอเคขอบคุณครับ
กดแต่ โอเคค่ะ